คุณตินาพันธ์นะครับ ว่าให้หนูเหนื่อยกับลุงมงคลเลยนะครับ ลุงสนมหอยสดนะ ไปไหนให้มานะครับ ต่ออายุสมาชิกด่วนค่ะนะครับ เอาตายแล้วนะครับนะ เอาแอนเมสซิ่งนะครับ ได้ข่าวว่าอยู่บ้านใกล้กับสนมหอยสดไม่ใช่เหรอครับนะ ถ้าเจอนะครับ สนมหอยสดโผล่เมื่อไหร่นะ บล็อกได้ทันทีเลยนะครับ ว่า อิ๊วนะครับ นะครับ หายไปแล้วนะครับ เอกอภิญญานะครับ หัวใจสามดวงเท่านั้นนะ ถ้า FC นะครับ จะตายเพราะจำเลยจริงๆ ก็ให้มันตายไปซะหมดนะครับ ใช่นะครับ ว่า อิ๊วนะ รสสตรอเบอรี่ของหนูสีเหลืองอ๋อยแล้วไง อย่าทำร้ายหอยสดไม่ได้นะครับนะ นะครับ ลุงมงคลนักเลงเก่านะครับนะ นะครับ นักเลงเก่านะครับ มันไม่ได้นะครับ ไม่ได้ ไม่ได้ งานนี้ไม่ได้ ต้องลงโทษนะครับนะ นะ ต้องลงโทษนะครับ นะครับ เอาแอนเมสซิ่งนะ หอยสดเป็นน้องหนู เดี๋ยวหนูจะไปฟ้องนะครับ โอ้ นะครับ ไม่ได้ ตามกฎต้องเป็นกฎนะครับ กฎต้องเป็นกฎนะครับนะ เป็นกฎต้องเป็นกฎนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวจะให้นะครับ นะครับ ท่านประธานรถนะครับ หักเงินเดือนนะครับ หักเงินเดือน อาจารย์รองสวัสดีครับลุง มารายงานตัวค่ะนะครับ โอ้โห ตอนนี้เขากำลังวุ่นวายกันอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ไอ้หน้าหนังหมูนะครับ สามชั้นนะครับ มันโวยวายนะครับ มันบอกว่ามันไม่ผิด มันไม่ผิด มันไม่ออกไปจากหมู่บ้านนะครับนะ นะครับ ถ้าจะให้ผมผิดนะครับ เดี๋ยวผมจะย้ายมาอยู่นะครับ ในหมู่บ้านกกอก ผมจะเป็นคนกกอก คนบอกนะ <coughs> สวัสดีค่ะทุกๆ คนที่อยู่ในช่องลุงมงคลค่ะ จำลอง สรสิทธิ์ แอนนี่ ว่าแต่ลุงอะ อย่าลืมนะครับ ใส่ซองให้หนูด้วยนะครับ หมดกระเป๋านะเนี่ยว่า อิ๊วนะครับ งานนี้ละนะครับ อุ้ย ตายแน่นะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยว สจ.โต้งลุงมงคลคุยให้เองนะครับ ว่า <coughs> เดี๋ยวให้นายกเล็กคุยให้นะครับเนาะ ไม่ต้องกังวลนะครับนะ เดี๋ยวให้นายกเล็กคุยให้นะครับ นะครับ คนเดินทาง FC ฝั่งโน้นนะครับ อย่านะครับ เพิ่งนะครับตายนะตอนนี้นะครับ เพราะพระยังติดโควิดนะครับ อยู่นะโยม นะครับเนาะ เพราะพระมีปัญหาอยู่นะครับ ที่คนทัดลุงมงคล สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ จำลอง สรสิทธิ์ รถสตอรี่ จำลองนะครับ <coughs> ก็ให้มันไปนะครับ พวกนี้นะครับ เดี๋ยวมันก็รู้นะครับ มันก็รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น สวัสดีเจ้านะครับ ไอ้มงคล เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะเจ้านะครับนะ ข้าเจ้าอยู่ญี่ปุ่นลุงมงคลนะครับนะ นะครับ เดี๋ยวข้าเจ้านะครับ จะไปยำหน่อกำเนอะเจ้านะครับ เดี๋ยวข้าเจ้าจะมาพิมพ์ใหม่นะครับ จะไปยำหน่อกำ เดี๋ยวผัวญี่ปุ่นไม่ใครอยากกินยำหน่อ ว่าลุงมงคลว่า นะครับ ข้าเจ้าบ่มีน้ำปูนะครับ เดี๋ยวข้าเจ้าจะเอากะปิใส่หื้อมัน นะครับ แล้วมันจะได้เคสนะ <laughs> ว่า นะครับ เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาตรวจนะครับ บ่อบาดาลนะบ้านบักหวยนะครับ เช้านี้นะครับ มาตรวจบ่อบาดาลนะครับ โอ้ นะครับ น่าจะได้รับการวิเคราะห์อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะ 21 ฉลองชัยได้เยยนะครับนะ โอ้ ลนพรนะครับ ใช่ครับนะ ลุงมงคลว่าวันที่ 21 ฉลองชัยได้ให้เต็มร้อยเลยนะครับ <coughs> นะครับ อย่าจุดประทัดนะครับ <laughs> ว่า อย่าจุดประทัดไล่นะครับนะ อย่าจุดประทัดไล่ เดี๋ยวโดนนะครับ ช่วงนี้มันไม่ใช่ฤดูประทัดนะครับ คุณธานีสนมเป็ดน้อยนะครับ สวัสดีครับลุงมงคลนะครับ เมื่อคืนนะครับ จีเจคูเกินนะครับ วิ่งไล่หนูกับลุงมงคลขานะครับ คุณตินาพันธ์นะครับ หัวใจมาแล้วสามดวง จำลองสอนเลยสิสาวบางนา สวัสดีค่ะ นะครับ อาชราบ้านสวน ดันดัน 600 ไลค์ค่ะนะครับ นะครับ ยังไม่ 500 เลย <laughs> ไม่ดัน 600 ได้ยังไง ท่านนี้กดไลค์ให้แล้วค่ะ เอาสนมหมอยสนนะ ขอต้อนรับสู่โกนะครับเนาะ เห็นไหมล่ะนะครับ อุ้ย นะครับ มันต้องอย่างนี้สินะครับ เมื่อกี้นะครับ หอยสดจะรายงานนะครับนะ เมื่อกี้ได้ข่าวว่านะ ได้ข่าวว่าแอนเมสซิ่งนะครับ มันบอกให้ลุงมงคลน่ะ นะครับ แอนเมสซิ่งเขาบอกให้ลุงมงคลอะบล็อกเลยนะครับ <laughs> ว่า นะครับ บล็อกเลยนะครับ แอนเมสซิ่งนะครับ บอกให้ลุงมงคลอะบล็อกหอยสดเลยนะครับ เดี๋ยวมีโอกาสไม่ นะครับ ไม่รอลงอาญาไหมวันที่ 21 นี้นะครับ